โอ้โอ้ โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยพูดอะ ดอกแคฝรั่งงามงามค่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้พี่น้อง FC ชมก่อนสิเก็บเนาะจ้า มาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บดอกแคฝรั่งนำกันจ้าสวยๆหอมหอมค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้ามื้อนี้ป้าอยู่กับลุงจอดพาพี่น้อง FC มาเก็บ ดอกแคฝรั่งจ้าเบิ่งค่ะพี่น้องงามงาม ค่ะ ดอกแคฝรั่ง เฮ้ยกำลัง เยอะเลยจ้า มาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บดอกแคฝรั่งนำกันจ้าพู้นน่ะงามๆเลยจ้าพี่น้อง อู้หอม ดอกอันนี้หอมหอมจ้าหอมชื่นใจ ต้องให้ลุงจอดอันซอยดึง อันกิ่งเขาลงมาจ้ะเพราะว่าเขาอยู่สูงสูงเหมือนสูงสูงจะงามงามมั้งค่ะพี่น้องพู้นน่ะ มื้อนี้มาเก็บดอกแคฝรั่งป่าท้ายหมู่บ้านจ้าพี่น้องหม้องป้ายุมาเก็บอันเห็ดนางรมนางฟ้าล่ะจ้า นี่เขากำลังอันสิบานจ้าพี่น้องต้องฟ้าวเก็บไปกินเนาะจ้า ของซั้นเขาก็ร่วงทิ้งหมดนะคะ โอ้ยป้ายุก็เทิงเก็บเทิงดม <laughs> เพราะว่าเขาหอมหอมค่ะพี่น้อง ดอกอันนี้จะเป็นหอมชื่นใจจ้า ต้องให้ลุงจอดซอยอันดึงอันกิ่งเขาลงมาจ้ะเพราะว่าเขาสูงสูง ค่ะ ต้นเล็กๆก็หลายหลายตามสายทางเต็มเลยจ้ะ เก็บแป๊บเดียวดูค่ะพี่น้องโอ้ยดอกอันนี้จะเป็นหอมสดชื่นจ้ะ ผู้พามาหาเก็บผักป่าก็มันมันเลยค่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าบ่มีเวลาเพราะว่าลุงต้องทำงานเนาะค่ะ ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอันศุกร์นะจ้ะหยุดก็เสาร์อาทิตย์นะคะลุงจอดนี่ขยันเข้าป่าคนมักธรรมชาตินะจ้ะป้าอยู่ก็มักคือกันค่ะพี่น้องได้เข้าป่าอัน บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นโอ้จะแม่น สดชื่นนี่ค่ะพี่น้อง Riech mal. Ja. Da eine mal. So zieht. เอาโอ้ โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง หลายคัก ว้าว ต้นดอกแคฝรั่งนี่หนามเขาแหลมแหลมค่ะ เราต้องคอยระมัดระวังเวลาเก็บเนาะจ้ะ โอ้ย ป้ายุเก็บมันๆ รัวๆ จนบ่อยากหยุดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปข้างในก็แฮ่งหลายหลาย อยู่ปลายต้นเขานี่แฮ่งมีแต่ดอกเต็มอยู่จ้า เลี้ยวเข้าไปนะจ้ะ พี่น้องเอ้ย ออนซอนจ้า นี่ถ้าเฮาบ่เก็บนี่ เดี๋ยวเขาก็บานร่วงโรยจ้า นี่ต้องเก็บไปกินเนาะจ้า หลายหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ว่าน่ะ แต่อยู่สูง ป้ายุเอาบ่ถึง ต้องให้ลุงจอดนี่กองลงมาให้นะจ้า พากันไปหาเห็ด เห็ดบ่ออกจ้าพี่น้อง ก็เลยมาเก็บดอกแคฝรั่งเนาะจ้า นี่พุ้นน่ะ กองลงมาลุงจอด ปื๊ด พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เต็มต้นเลย ให้เอฟซีชมใกล้ๆ มานะ
Austernmuscheln. Was suchen die hier? Aber an der Muscheln
ลุงจอดพาไปเลาะป่าหาเก็บเห็ดก็บ่มีเห็ดดอกค่ะพี่น้อง ป้ายุเว้าสู่ฟังว่า โอ้ย เอฟซีชอบเบิ่งคลิปเก็บเห็ด ก็เลยพากันไปหาเลาะป่าเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าบ่มีจักดอกค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตกเขาก็บ่ออกเนาะจ้า ขอโทษนะ พอแล้วค่ะพี่น้องเบิด ป้ายุเก็บไปหลายๆนี่เดี๋ยวป้ายุสิเอาไปใส่ช่องฟรีซจ้ะโอ้นะคะพี่น้อง เต็มตะกร้าเลย วันนี้พาพี่น้อง FC ไปเก็บดอกแคฝรั่งเมืองค่ะพี่น้องได้เป็นตะกร้าเลย หลายหลายเดี๋ยวนี้หลายคนก็สิว่าป้ายุเก็บมาหลายๆกินหมดบ่บ่หมดดอกค่ะป้ายุก็สิเอาอันเข้าช่องฟรีซเนาะค่ะไว้กินฤดูเขาบ่มีนะจ๊ะพี่น้องเวลาไปเก็บผักป่ามาหลายๆป้ายุก็สินี่แหละค่ะแบ่งแพ็คเข้าช่องฟรีซเนาะค่ะป้ายุก็สิมาล้างน้ำเนาะค่ะล้างน้ำก่อนนะคะจัก 2-3 น้ำ อุ้ยหอมชื่นใจจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะเบิ่งนะหลังจากล้างได้สองน้ำแล้วเนาะค่ะบัดนี้ป้ายุก็สิเอา ขึ้นจากน้ำให้เขาสะเด็ดก่อนนะจ๊ะ เราก็สิมาดูดเอาแต่ดอกเนาะค่ะนี่ดูดเอาแต่ดอกอันนี้จ้ะ ตอนนี้กินดอกแคป่าหอมฟุ้งเต็มบ้านป้าอยู่เลยค่ะพี่น้องกินแล้วสิติดใจค่ะพี่น้องเขาจะออกหวานๆนะจ๊ะ บัดนี้ป้ายุก็สิมาแพ็กดอกแคฝรั่งใส่ถุงเนาะค่ะด้วยถุงสูญญากาศค่ะ โอ้ค่ะพี่น้องมันสิได้จักถุงค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง FC วิธีแพ็กอาหารไว้กินนานๆของคนต่างแดนเนาะจ้าถ้าเรามีหลายเราก็นี่แหละค่ะแพ็กใส่ถุงแล้วเอาเข้าช่องฟรีซเนาะค่ะไว้กินฤดูที่เขาบ่มีนะคะหรือฤดูหนาวเนาะจ้า ค่ะ จะแพ็กแบนๆนะคะเวลาเราเอาเข้าช่องฟรีซมันก็จะมีพื้นที่หลายเนาะจ้า ได้ใส่หลายถุงแต่ละลิ้นชักนะจ้าพี่น้องค่ะ นี่เราก็เขย่าเขย่าให้เขาเรียงแบนๆนะก่อนเนาะค่ะ นี่เครื่องเขาก็จะดูดลมออกอัตโนมัติเนาะค่ะนี่จะแบนเรียบเลยล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยเวลาเอาไปใส่ช่องฟรีซก็ แต่ละชั้นก็ใส่ได้หลายถุงนะจ้า แพ็กทั้งหมดได้3ถุงค่ะพี่น้องแพ็กแล้วก็แบนสวยเนาะจ้า อันนี้ป้ายุสิเอาไปทำขนมดอกสนจ้ามีพี่น้อง FC เพิ่นแนะนำเมนูมาขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่แนะนำเมนูอร่อยอร่อยมาให้ป้ายุเดี๋ยวสิทำกินลองดูจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอร์จแหน่เด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า